ท้องฟ้าตะวันออกกลางเป็นสีแดงอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่แค่สัญลักษณ์ของการต่อต้าน นี่คือวันที่อิสราเอลถูกทำให้เงียบสงัดอย่างแท้จริง ไม่ใช่เพราะขีปนาวุธหมด แต่เพราะพวกเขาเริ่มกลัว สัญญาณไซเรนที่เทลอาฟีฟเป็นสัญญาณว่าสถานที่ปลอดภัยไม่มีอยู่จริง อิหร่านโจมตีจากทุกทิศทาง ขีปนาวุธ โดรน การโจมตีแบบคามิคาเซระยะ 1,000 กิโลเมตร ทั้งหมดนี้ส่งผ่านข้อความที่ชัดเจนว่าอิสราเอลไม่อาจรอดพ้น และนี่ไม่ใช่แค่การโจมตีธรรมดา ไม่ใช่แค่คำขู่หรือการซ้อมรบ แต่เป็นการตอบโต้ที่ทำลายการป้องกันที่พวกเขาภูมิใจมาตลอด สิ่งที่น่าตกใจที่สุดไม่ใช่เสียงระเบิด หากแต่เป็นปฏิกิริยาเงียบๆ จากภายในอิสราเอลเอง ละทิ้งการเมือง ความวุ่นวายภายใน ความกลัวใหม่ที่ไม่อาจปกปิดด้วยโฆษณาชวนเชื่อ หลังฝนขีปนาวุธ ตึกพังทลาย ความหวาดกลัว และการหลงทางในกองทัพอิสราเอล คือสิ่งที่ร้ายแรงที่สุด จากเมืองทั้งหมดที่ถูกโจมตี บะจิยามคือเมืองที่ได้รับความเสียหายหนักที่สุด ขีปนาวุธยิงถล่มภูเขาอย่างรวดเร็ว ไม่มีสัญญาณเตือน ไม่มีโดมเหล็กช่วย คืนวันนั้น ระบบป้องกันทางอากาศของอิสราเอลล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง เสียงระเบิดเขย่าตึกอพาร์ตเมนต์ ทุบทำลายบ้านหลายหลัง และทิ้งเศษซากกระจัดกระจาย มีผู้เสียชีวิต 9 คน แต่มากกว่าชีวิตที่สูญเสีย ความเชื่อมั่นในระบบป้องกันที่พวกเขาภูมิใจพังทลายลงกลางใจเมือง ไม่ไกลจากบัตติยาม เมืองริสอนเลซิออนก็ถูกโจมตี แม้รายงานไม่มากนัก แต่การโจมตีนั้นรุนแรงไม่แพ้กัน ไม่ใช่แค่ความเสียหายธรรมดา ขีปนาวุธพุ่งชนที่อยู่อาศัย และเขตอุตสาหกรรม ตึกพังถล่ม ถนนแตกร้าว และกระจกแตกกระจาย กระแทกทุกอย่างที่อยู่รอบๆ ในวิดีโอสมัครเล่นหนึ่งคลิปแสดงให้เห็นซากตึกปกคลุมถนน รถยนต์พังยับ และชาวบ้านยืนช็อกนิ่ง ตอนนี้ความหวาดกลัวที่เคยส่งต่อไปยังต่างประเทศกลับมาถล่มหน้าบ้านตัวเอง คืนวันที่ 13 มิถุนายน ขณะที่หลายคนเชื่อว่าระบบป้องกันของอิสราเอลสามารถปิดช่องโหว่ได้หมด ขีปนาวุธลูกหนึ่งผ่านเข้ามาและไม่ได้ไปที่ไหนไกล โจมตีคอมเพล็กซ์คิริยา ศูนย์กลางปฏิบัติการทหารของอิสราเอล ที่ตั้งของกองทัพป้องกันอิสราเอล IDF กระทรวงกลาโหม และศูนย์บัญชาการข่าวกรอง พื้นที่ความปลอดภัยสูงนี้ถูกล้อมรอบด้วยระบบป้องกันล้ำสมัย ตั้งแต่โดมเหล็ก เดวิดสลิง จนถึงเรดาร์ แต่คืนวันนั้น เทคโนโลยีทั้งหมดล้มเหลว ขีปนาวุธลูกเดียวทะลุผ่านเข้าไปโจมตี โดยไม่มีใครหยุดได้ แม้รัฐบาลยืนยันว่าไม่มีผู้เสียชีวิต แต่แรงสั่นสะเทือนทางจิตใจไม่อาจปกปิดได้ ถ้าคิริยาที่ควรปลอดภัยที่สุดยังถูกเจาะทะลุ แล้วจะมีที่ไหนที่ปลอดภัยจริงไหม นี่ไม่ใช่แค่การโจมตี คือคำเตือน ตำนานความเป็นอมตะของกองทัพอิสราเอลได้แตกสลาย เป้าหมายต่อไปน่ากลัวกว่า สถาบันวีแมนในเลโฮฟ ที่นี่ไม่ใช่แค่ศูนย์วิจัยธรรมดา แต่เป็นที่พัฒนาโครงการนิวเคลียร์และเทคโนโลยีทหารลับของอิสราเอล คืนวันนั้น อิหร่านโจมตีเป้าหมายได้ตรงจุด ไม่มีคำแถลงอย่างเป็นทางการ ไม่มีสื่อรายงาน แต่พยานรายงานเสียงระเบิดดัง และควันดำพวยพุ่งจากอาคารมหาวิทยาลัย ห้องทดลองสำคัญเสียหายหนัก รวมถึงสิ่งที่กล่าวกันว่าเป็นศูนย์กลางหลัก และทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในสถานที่ที่ถือเป็นพื้นที่ต้องห้าม อิหร่านไม่ได้โจมตีแค่สถานที่ กำลังโจมตีสัญลักษณ์ ส่งข้อความ อิสราเอลไม่ได้ปลอดภัยอีกต่อไป การโจมตีไม่หยุดเพียงเท่านั้น คราวนี้ถึงคราวของรามัตกัน เมืองที่เคยถือว่าปลอดภัยและห่างจากแนวหน้า ความสงบของริซอนถูกแตะต้อง คืนวันนั้น ขีปนาวุธพุ่งชนใจกลางเมือง ทำลายอพาร์ตเมนต์บล็อกใหญ่ เสียงระเบิดสะเทือนทั้งเขต ควันหนาปกคลุมท้องฟ้า อาคารหนึ่งถูกทำลายจนราบ บ้านรอบๆ พังเสียหายในเสี้ยววินาที เปลี่ยนจากเมืองที่อยู่อาศัยเป็นซากปรักหักพัง นี่ไม่ใช่แค่ความเสียหายทางกายภาพ แต่เป็นบาดแผลทางจิตใจ เพราะตอนนี้ไม่มีโซนปลอดภัยอีกแล้ว วันที่ 4 การโจมตีที่น่าสะพรึง เป้าหมายไม่ใช่บ้านประชาชน แต่เป็นหัวใจพลังงานของอิสราเอล ฮาอิฟา ขีปนาวุธจากอิหร่านโจมตีโรงไฟฟ้าหลัก ไฟลุกไหม้อย่างรวดเร็ว ไฟฟ้าดับทั่วภาคเหนือของอิสราเอล รุนแรงกว่านั้นคือพื้นที่เก็บแอมโมเนียถูกไฟไหม้ สถานที่ที่ถูกปกป้องอย่างเข้มงวด เพราะอาจฆ่าชีวิตได้เป็นพันๆ คน ยังไม่ทันดับไฟ โรงกลั่นน้ำมันในฮาอิฟา ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ด้านพลังงานของอิสราเอล ก็ถูกทำลายเสียหาย นี่ไม่ใช่แค่การโจมตีมุ่งเป้าไปที่ชีพจรชีวิตของอิสราเอล ไม่ใช่แค่ประชาชน รวมถึงพลังงาน การผลิต และความอดทนของประเทศที่ถูกทดสอบจนหมดแรง เพียง 1 วันหลังฮาอิฟาถูกโจมตี ขีปนาวุธยิงกลับมาอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่คือเฮิร์ตเลีย เมืองเอลิตริมหาด ที่เป็นที่ตั้งของหน่วยข่าวกรอง รวมถึงโมซาด เช้าวันนั้นขีปนาวุธโจมตีย่านที่อยู่อาศัย โดยปกติสงบเงียบ บรรยากาศถูกสั่นสะเทือน บ้านเสียหาย ควันดำลอยทั่วอากาศ ไม่มีคำชี้แจงอย่างเป็นทางการ แต่คลิปวิดีโอของชาวบ้านจับภาพความเสียหายที่เกินกว่าปกติ จุดสำคัญของอำนาจถูกโจมตี นี่ไม่ใช่การโจมตีแบบสุ่ม แต่นี่คือการตบหน้ากลางๆ ของกลุ่มข่าวกรองชั้นยอด ข้อความชัดเจนว่าไม่มีที่ปลอดภัยแม้แต่ศูนย์กลางอำนาจลับ เมืองอัลตราออร์โธดอกซ์ที่แทบจะปลอดภัยจากความขัดแย้งก็กลายเป็นเหยื่อ ท้องฟ้ากลายเป็นมืดครึ้ม ขีปนาวุธพุ่งชนพื้นที่ชุมชนหนาแน่น ทำลายอาคารบางส่วน ทำให้ผนังบ้านแตกและกระจกแตกกระจายรัศมี 100 เมตร ชาวบ้านวิ่งออกจากบ้าน หลายคนยังใส่ชุดสวดมนต์ เมืองที่เคยถูกปกป้องด้วยคำสวด ต้องเผชิญกับความกลัวที่เคยเพิกเฉยมายาวนาน คิดว่ามีการปกป้องก็พังทลาย ไม่มีพื้นที่ใดที่มีความสำคัญและวุ่นวายมากไปกว่ากุสดาน หัวใจของเมืองเมโทรโพลิแทนอิสราเอล คืนวันนั้นแม้ขีปนาวุธบางส่วนถูกสกัดไว้ได้ แต่บางลูกหลุดผ่านและโจมตีโดยตรง เสียงระเบิดได้ยินใกล้ย่านที่อยู่อาศัย เขตธุรกิจและเส้นทางโครงสร้างพื้นฐานสำคัญ อาคารหลายหลังเสียหาย รถยนต์ถูกไฟไหม้ ไฟดับในหลายพื้นที่ กุสดานไม่ใช่แค่สถานที่ แต่มันคือชีพจรของอิสราเอลที่ซึ่งกองทัพ เทคโนโลยี และรัฐบาลผสมผสานกัน ดังนั้นการโจมตีนี้ไม่ใช่แค่การทำลายทางกายภาพ วันอาทิตย์นำความประหลาดใจและข้อความที่ไม่อาจเป็นส่วนตัวมากกว่านี้ ขีปนาวุธพุ่งสู่ไคซาเรีย เมืองเอลิตที่เป็นที่พักของนายกรัฐมนตรีเบนจามิน เนทันยาฮู ครั้งนี้เป้าหมายไม่ใช่ฐานทหารหรือวงแหวนพลังงาน แต่เป็นบ้านส่วนตัวของผู้นำ เสียงระเบิดเขย่าสนามหรูรอบบ้านของเขา รัฐบาลเงียบ ไม่มีคำชี้แจง แต่ข้อความของอิหร่านไม่ต้องใช้คำพูด เรารู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน โลกเผชิญความตึงเครียด